สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่734นะครับ734นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ 300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข1นะครับ ต่อไปนะครับหมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ คมลึกนะครับหมายเลข2นะครับ ต่อไปหมายเลข3นะครับ เก่าหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธนะครับวัดป่าสารวันนะครับรุ่นแรกนะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เหรียญวัดบางละหงนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ ปี21นะครับ หมายเลข6ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับเนื้อทองผสมเก่าเลยนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหมายเลข6นะครับ หมายเลข7ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับวัดจุฬามณีนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นพระพุทโธน้อยนะครับเนื้อดินนะครับ มีรอยทาทองนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นพระปิดตาทองลำอูนะครับ หลวง พ่อเริ่มนะครับวัดจุกกระเชอนะครับ ปิดตาทองลำอูหลวงปู่เริ่มวัดจุกกระเชอนะหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เงินวัดบางคลานหมายเลข10นะครับ11นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับปี2503นะครับ12นะครับเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับวัดสนามแย้เนื้อทองแดงนะครับ13นะครับเป็นหลวงพ่อสวงนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อสวงนะครับ วัดชีปะขาวนะครับ14นะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับ15นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มหลังยันดวงนะครับ16นะครับเป็นหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นนางพญาเนื้อดินนะครับ18นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เป็นพิมพ์ลีลานะครับ19นะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ เนื้อคล้ายๆกะลานะครับหมายเลข19นะครับ 20นะครับเป็นพระเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อเนียมนะครับวัดน้อยนะครับ จังหวัดสุพรรณนะครับบุรีนะครับ พ่อเนียมวัดน้อยเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานนะครับ22นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะครับ23นะครับเป็นพระวัดปากน้ำนะครับ มีเคลือบนะครับ24ก็เป็นพระวัดปากน้ำนะครับ คมลึกนะครับ25นะครับเป็นพ่อท่านคล้ายนะครับ ปี2500นะครับ26นะครับเป็นพระปิดตากนกข้างนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ27นะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ28นะครับเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับก้นต่อโค้ดนะครับนี่ครับด้านหลังมีต่อโค้ด ก้นต่อโค้ดสลานะครับ29นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ30นะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชหล่อเนื้อทองผสมนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆครับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ